โอ้โหแอนน้อยคุณจะมัวช้าอะไรนี้ตอนเที่ยงอะนะคุณต้องไปดูว่ามีอะไรกินบ้างไปสิ go ไป go ปกติเลยนะถ้าอยู่ในสถานการณ์ปกติเนี่ยไม่โควิดเนี่ยเขาสามารถทำยอดขาย300ชาม
ลดไปเยอะมาก เกินครึ่ง
ทุกคนแอดน้อยเปิดช่องใหม่แล้วนะ ไปกดติดตามกันด้วยนะคะ ช่องใหม่นะ ช่องใหม่ไม่ใช่ช่องเดิมนะ ช่องใหม่ช่องแอดน้อยไปกดติดตามด้วยนะจ้า จุ๊บจุ๊บ
เอาละไป โอ้โห ช้าจริงๆแอดน้อยนี่ ผมไล่ไปแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวผมไปดูว่าตอนนี้ น่าจะมีอะไรกินได้มากนะครับเพราะว่า มัวเก็บของเตรียมพร้อมอะไรกันเรียบร้อยแล้วเช้ามายังไม่ได้กินข้าวกันเลยนะครับ ไหนวันนี้มีอะไรกินบ้างดูดิ
คุณได้ถ่ายไหมตอนวิ่งอ่ะ
ฮะ
คุณได้ถ่ายนี่ไหม
ถ่ายไปแล้วถ่ายแล้วผม
ฮะ เอาจริงๆแล้วทำไมไม่วิ่งตาม
มืออาชีพไม่ต้องวิ่ง
แล้วทำไมไม่วิ่งตาม
ผมไม่ต้องวิ่งเพราะผมเหนื่อย่
โธ
ไปถามแม่ค้ามีอะไรกินบ้าง
มีข้าวขาหมู
ว้าวมีข้าวขาหมูพี่แล้วมีก๋วยเตี๋ยวไหมครับ
ตอนนี้เหลือก๋วยเตี๋ยวกับขาหมูค่ะ
อ๋อก๋วยเตี๋ยวเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรครับนี่
ก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูเหรอ
ค่ะ
ขออนุญาตถ่ายอาหารนะคะ
เอาก๋วยเตี๋ยวไหม เอาไงกันน้อย
คือ เอา
ดูเมนูก่อน ก๋วยเตี๋ยวต้มยำอ๋อใช่ละ เอางี้เพราะว่าเมื่อกี้เด็กปั๊มแนะนำมาก๋วยเตี๋ยวต้มยำเขาบอกที่นี่อร่อย
ว่า เหรอ
งั้นก๋วยเตี๋ยวต้มยำสองพี่
เส้นอะไรดีคะ
เส้นเล็กค่ะ
เส้นเล็กเนาะ นะครับ
เล็กต้มยำสองที่นะคะ
จ้ะ
ค่ะ
เชิญนั่งเลยค่ะ
ได้อันนี้เดี๋ยวให้เขาดูเนาะ ง่ายๆอย่างนี้ชามเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ลูกค้าสั่งพิเศษ50 บาท
50 บาทนะครับ ลุยเลย เอาละเดี๋ยวเรามารอก๋วยเตี๋ยวต้มยำกัน อ๋ออยู่ตรงนี้นะฮะข้างก๋วยเตี๋ยวต้มยำ เราจะเห็นว่าเขาก็จะมีเครื่องเคียงอยู่บริเวณตรงด้านหน้านี้นะฮะนี่ครับ
ขอทำให้ลูกค้าก่อนแล้วกันนะคะ
จ้ะ อ๋อตอนนี้ยังมีคิวอยู่เนาะ
ค่ะยังมีคิวอยู่
ก็วันหนึ่งนี่เราขายได้ประมาณกี่ชามครับพี่ถ้าเป็นประเภทก๋วยเตี๋ยวอะไรนี้
อ๋อ ช่วงนี้เหรอคะ
จ้ะ
ช่วงนี้ก็ไม่ถึง30ค่ะ
ไม่ถึง30เหรอ
ค่ะเพราะเงียบมากลูกค้าไม่
เฉพาะก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมหรือว่ายังไง
เฉพาะก๋วยเตี๋ยวค่ะ
อ๋อแต่ถ้าเรารวมทั้งหมดในร้านเนี่ยวันหนึ่งมีหลายชามไหม ในช่วงวิกฤตโควิดนี้เนาะ
ถ้าวิกฤตโควิดนี้ก็100 ชามก็ขอให้ถึงอะค่ะ
เหรอร้อยชามนี่อาจจะไม่ค่อยถึงใช่ไหม
ค่ะแล้วแต่วันค่ะ
แล้วแต่วัน ก็พอเกิดวิกฤตโควิดในช่วงนี้แตกต่างกันมากไหมครับพี่กับก่อนหน้านั้นเมื่อก่อนเลยอะตอนฮอตๆเลยนะที่ไม่มีโควิดพี่ได้ประมาณวันละกี่ชามครับ
ค่ะ ก็200กว่า200 ถึง 300อะค่ะ
โอ้200-300แสดงว่ายอดหายไปเยอะเนาะ
ค่ะ เยอะเลยค่ะ
เพราะว่าตอนนี้กะว่าจะให้ถึง100ชามก็ยังไม่ถึงเลยเนาะ
ค่ะ
นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรต้มยำ เมื่อกี้เติมน้ำมัน น้องๆบอกพี่แนะนำก๋วยเตี๋ยวต้มยำร้านนี้มางั้น อย่างนี้เราขายชามเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้50ค่ะ
50 บาทได้เยอะนะเนี่ย
ค่ะสักครู่
ครับผม ก็เท่าที่ดูชามเมื่อสักครู่นี้50 บาทนะครับก็ เยอะนะเยอะเลยเพราะเป็นถ้วยใบใหญ่ๆนะฮะแล้วก็ดูแล้วน่าอร่อยมากแต่ผมสังเกตดูจากสีแล้วเนี่ยน่าจะเป็นรสชาติที่เข้มข้นนะครับแต่เมื่อกี้เป็นคิวของลูกค้าท่านหนึ่งอยู่นะครับเพราะว่าเราเข้ามาช้าก็เลยเดี๋ยวต้องรอคิวต่อไป อันนี้
ลูกค้าเอาเผ็ดไหมคะ
ก็เอาพอดีได้ไหมกลางๆเนาะ เพราะว่ากลัวเป็นกรดไหลย้อนนะ
อ๋อ ถ้างั้นก็ไม่เน้นพริกป่นให้ละกันเนาะเพราะว่า
ครับผม เอากลางๆเนาะกลัวกรดไหลย้อน
ค่ะ
สองอันนี้เป็นของเราเนาะนี่ด้านล่างคืออะไรพี่
อ๋อเป็นซี่โครงหมูค่ะ
อ๋อ วัตถุดิบหมูแล้วหมักมาก่อนไหม
ตัวนี้ก็มีหมักค่ะ
ตัวนี้เป็นหมูยอเนาะ
ใช่ค่ะ
มีหมูยอมีหมูหมักและหมูชิ้น
ค่ะใช้วัสดุของท้องที่ค่ะ
พริกนี้เป็นวัตถุดิบจากไหนเราคั่วเองไหมหรือยังไงบ้าง
คั่วเองค่ะ
คั่วเองนะครับ
พวกถั่วพวกอะไรจะทำเองหมดเลยค่ะ น้ำมะนาวก็คั้นเองค่ะ
มะนาวสดนะครับนี่
ค่ะ
โอ้ต้องอร่อยแน่ถ้าเป็นน้ำมะนาวสดนะ เพราะว่าบางที่จะใช้น้ำมะนาวขวดมันมีกลิ่นแปลกๆเนาะ
ใช่ใช่ค่ะถ้าตัวนั้นจะมีกลิ่น
โอ้โหให้เยอะมากเลย FC ดูนะ ให้ถั่วให้อะไรเยอะนี่เส้นนะครับ เดี๋ยวดูการลวกเส้นกัน หมูยอเข้าไป แล้วก็ใส่หมูชิ้น
ทานเครื่องในไหมคะ
เครื่องในชอบครับ
ชอบนะเดี๋ยว
ชอบเครื่องในมาก สรุปแล้วถ้าจังหวะฮอตๆสถานการณ์ปกติ300ชามนี้ถึงเนาะ
ก็ถึงค่ะ
ถึงเนาะปัจจุบันนี้อาจจะอยู่แถวๆ80ชาม
ประมาณเนี้ยค่ะ
ประมาณนั้นเนาะ
เพราะว่าถ้าเป็นสถานการณ์ปกติถ้าประเทศเปิดก็จะมีลูกค้าต่างชาติแบบคนลาวอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
ที่เขาวิ่งจาก เส้นมุกดาหารมาเพื่อที่จะข้ามเวียงจันทน์อย่างเงี้ยของเราจะเป็นจุดผ่านพอดี
อืม อ๋อจุดผ่านพอดีจะมีราวพวกนี้เลยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะจะมีต่างชาติ
ไปเดี๋ยวเขาเสิร์ฟแล้วนะครับ เดี๋ยวเสิร์ฟไปวางที่โต๊ะกันแล้วนะฮะลองรสชาติก๋วยเตี๋ยวต้มยำของร้านนี้ดูนะเพราะว่า อืมขอบคุณมากนะครับนี่ฮะแอดน้อย
โอ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
้
นี่
ที่ท่านสั่งพิเศษเหรอ
ก็สงสัยจะพิเศษเพราะว่าที่จริงอะผมเห็นที่เขา เสิร์ฟไปโต๊ะข้างๆแล้ว50 บาทอะเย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 อะนะ
อ่า
เยอะเท่าๆของเรานี่แหละแต่อันนี้พอดีก็ถามว่าเราชอบเครื่องในไหมเขาก็เลยลวกเครื่องในให้เราน่าจะเป็นประเภทตับอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ๋อ ต้องชิมค่ะ
ให้น้อยลองชิมดูนะครับ เยอะไหม
เยอะมากจะกินหมดไหมเนี่ย
เยอะนะเนี่ย อืม
กินหมดกันไหมเนี่ยเดี๋ยวขอชิมแบบว่ายังไม่ปรุง
ได้ เป็นไง อันนี้เป็นรสชาติกลางๆนะ มะนาวแท้
ไม่ต้องปรุงก็ได้
ไม่ต้องปรุงเลยใช่ไหม
ไม่ต้องปรุงก็ได้แต่ถ้าใครแบบว่าอยากจะเปรี้ยวอีกหรืออยากจะเค็มอีกก็ใส่เพิ่มได้
อืม อันนี้เป็นรสแบบกลาง
แต่น้ำซุปอร่อยใช่แต่น้ำซุปอร่อย
น้ำซุปอร่อยเลยใช่ไหม
ใช่อันนี้คือเป็นรสชาติที่แบบทานได้เลยพร้อมทาน
อืม สรุปเราไม่ต้องปรุงแล้วนะ
ไม่ต้องปรุงก็ได้ค่ะ
อืม
เออ แต่ ขอ
นะ
เพิ่ม ความจี๊ดจ๊าดอีกนิดนึง เพิ่มน้ำส้มเข้าไป เพิ่มความจี๊ดจ๊าด ชามใหญ่มากนะ
ลองคุยดูผลิตภัณฑ์ข้างในหน่อยได้ไหม เขาให้อะไรบ้าง
ผลิตภัณฑ์ข้างในผลิตภัณฑ์ข้างในนะคะมีตับ
เออ
มีหมูสับ มีลูกชิ้นนะคะลูกชิ้นนี่แค่ดูก็รู้แล้วว่าเนื้อเด้งเนื้อแน่น
เนื้อเด้งนะ น่าจะเป็นลูกชิ้นเด้งหมูยอ
แล้วก็ หมูยอนะคะ
อืม
แล้วก็ผักแล้วก็เส้น
แล้วมีหมูชิ้นเนี่ยเห็นไหม
ใช่ มีทั้งหมูชิ้นหมูสับนี่หมูชิ้น
โหเรียกว่าชามเดียวเนี่ย่
พี เขาหมักไหมอ่ะ
น่าจะหมักนะ
เดี๋ยวลองกินหมูชิ้นนะ
เออ แต่ดูแล้วอันเดียวน่าจะอยู่เลยเนาะ น่าจะอิ่มอ่ะ
อืมหมูนุ่ม
นุ่มไหม
นุ่ม
แสดงว่าหมักเนาะ
ใช่
อืม
หมูนุ่ม อืม
ลองเครื่องในยัง
อ่า ทานได้เลย
ลองดูข้างในดิ
อืม
เคี้ยวให้แหลกนะพี่
นี่ไง
เฮ้ยคุณจะเล่นแมลงวันเลยเหรอ ข้างในโอเคไหม สดนะ
ตับไม่แข็งเกิน
อือฮึ
ตับไม่แข็งเกินกำลังนุ่มๆทานได้อร่อย
อืม นะฮะอันนี้ก็อยากบอกว่า เมื่อกี้ผมก็ได้สอบถามเขาแล้วว่าปกติเลยนะถ้าอยู่ในสถานการณ์ปกติเนี่ยไม่โควิดเนี่ยเขาสามารถทำยอดขายได้ถึงทั้งหมดทั้งร้านเนี่ยประมาณ300ชาม เพราะว่าช่วงนั้นจะมีนักท่องเที่ยวจากลาวบ้างอะไรบ้างวิ่งมาแล้วมาพักกินที่นี่กันเยอะมาก แต่พอตอนนี้เนี่ยมันเกิดสถานการณ์โควิดตรงนี้นะฮะก็ยอดอยู่ราวสัก70ชามถึง80ชามก็บอกว่า100ชามขอให้ถึงเถอะนะเพราะว่ามันเงียบ
อืม อืม
นะฮะไม่ค่อยมีคนวิ่งนะฮะรถไม่ค่อยมานะครับ
สมมุติชามละ 50
อืม ใช่เฉลี่ยเลย50 บาท ดูจากราคาเขานะเออ
73 อ่า75 35 75 35ก็ประมาณ 3,000 บาทถ้าสถานการณ์โควิดเนี่ยนะ
เอาเครื่องคิดเลขดีกว่าไหมเดี๋ยวพูดผิดนะ อืม แต่ถ้าฮอตๆเลย300 7 3 21เหรอ
ฮอตฮอตเออฮอตฮอตเลยกี่ชามนะ
ประมาณ300ชาม
300ชาม 3 5 15 15,000เลยครับผม
อืม ใช่เปล่าเอาเครื่องคิดเลขมาดิ
เออใช่เชื่อหวยเรื่อง
แน่ใจนะถ้าแอดน้อยพิมพ์ผิดนี่
เออ
ต้องขออภัยด้วยนะถ้าเกิดว่าแอดน้อยคำนวณผิดนะวันนี้เราด้นสดๆกันเลย
ก็ไม่ต้องอะไรไง
อ่า
คุณคิดสิค่าแรงขั้นต่ำ300 บาท
อืม
ทำกี่วัน
เออ10,000ใช่30 วันอันนั้นน่ะ
เอ้ยเดี๋ยวมั่ว
ผิดแล้วเอางี้
อะไรมั่วกันแล้วมั่วกันแล้ว
เดี๋ยวเอา โอ้โห ข้อมูลต้องเป๊ะนะฮะเดี๋ยวผมหาโทรศัพท์ก่อน
ไม่ ถ้า 300คูณ50อ่ะ3 5 15 300 300 300คูณ5ก็1,500แล้วคุณก็เพิ่มศูนย์เข้าไปอีกตัวส
เอาตัวนี้เลย ลองก่อนลองก่อน
ิ โอ
ลองดู ให้น้อยคิดก่อนนะฮะ
้ คณิตนี่เกรดหนึ่งนะเว้ย
เครื่องคิดเลขอยู่ไหนตรงนี้
เครื่องนี้ไม่มีเครื่องคิดเลขพระเจ้า
ไป
โอ้โห GPS ก็ไม่ปิด
GPS อืม
นี่ต้องมาเสียไอ้เรื่องคิดเลขใช่ไหมเนี่ย
อืม
จะดีอยู่แล้วท่านจั่วเรื่องนี้ขึ้นมาทำไมวะฮะ ดูเป็นคน ตกคณิตเลย
ไม่ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้หลายๆคนเวลาทำการค้าขายเนาะเพื่อให้เขารู้นะครับ
ก็นี่ไง
เท่าไหร่อ๋อ
ก็บอกแล้วว่าหัวดี
อันนี้คือกี่ชาม
ถ้าสถานการณ์ปกติ300ชามชามละ50พี่เขาจะได้อยู่ประมาณนี้
อืม อ่า
แต่มันมีราคา40 50ก็แสดงว่าอาจจะต้องลดหลั่นกันไปประมาณนี้
13,000ก็ได้
หึ
ประมาณสัก13,000
ประมาณนั้น
แต่ถ้าตอนนี้ลดเหลือประมาณเท่าไหร่80ชาม
70หรือ80
เอา70ดีกว่า
70
คูณ40 ก็ได้อ่ะ
คูณ 40
อืม
2,800ถึง3,000กว่าบาท
โอ้
ลดไปเยอะมากเกินครึ่ง
แสดงว่าโควิดมานี่ผลกระทบร้านค้านี่หายไปเยอะเลยนะฮะ FC นะครับแต่ก็โอเคเขาอยู่ในพื้นที่ทำเลของปตท.นะครับ นะอยู่ บริเวณก็ในเมืองชานเมืองนิดเดียวเอาละครับอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านแล้วกันนะฮะเนาะ ก็การค้าขายก็ต้องมีปัญหาเราก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน
ไม่ใช่เฉพาะการค้าขาย
อืม
เรายูทูบเบอร์ก็มีปัญหานี่ไง
อ่า
ต้องกลับบ้านนี่ไงเพราะโควิดนี่ไง
อ่า
เออ
อ่ะโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นอะไรเดี๋ยวจะพยายามถ่ายทอดให้ FC ได้รับรู้กันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกินก่อนนะแอดน้อยกินโชว์แล้วน้ำลายไหลแล้วฮะข้าวเที่ยงตอนนี้ปลาไปจะบ่ายโมงแล้วครับ นะฮะขอบคุณมากครับจากช่องแดกเดอร์วันนี้กินจริงๆฮะแดกเดอร์มากินข้าวน้ำกันเด้อนะครับสวัสดีครับ อ้าวโชว์ โอ้โห ดูแบบเกาหลีเลย ขึ้นไหม
อืม
โอ้โห